ได้ข่าวว่านอกจากการร้องเพลงแล้ววันนี้มีความสามารถมาโชว์ด้วย
มีเต้นครับ
เต้นนะฮะเต้นแนวไหนฮะ
Popping แอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยม
ตื่นเต้นนะครับวันนี้ไม่พร้อมเลยไม่สบายครับเส้นเสียงอักเสบถ้าเข้าได้ก็ดีครับเพราะว่า มันจะเปลี่ยนชีวิตผมได้ครับเพราะว่าตอนนี้ครอบครัวผมไม่ แย่ครับก็แย่
เชิญค่ะ
สวัสดีครับชื่อสองสรวิศสืบสำราญครับ จะมาร้องเพลงเร็วครับ
เอา
คืนนี้อยากได้กี่ครั้งครับ
สักสองก็พอแล้วนะปูนี้แล้วเนี่ยนะ อ่ะโอเค
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอโว้โว้บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ครับ
ทำไมน้อยนักอ่ะ
เพราะว่าเส้นเสียงอักเสบครับ
อ่า
อ้าวเหรอเต้นให้ดู
ใช่ครับ
ไปเรียนมาจากไหนฮะเต้นเนี่ย
ตอน8 ขวบผมเปิดดูครับแล้วก็แบบก็ลองทำตามครับ
ไม่พร้อมมาไหม
<laughs> ไม่รู้ เพราะว่า ถ้าเกิดผ่านก็ มันจะเปลี่ยนชีวิตผมครับ
เปลี่ยนไปยังไง
คือตอนนี้ครอบครัวผมแยกกันนะครับ คือแม่ผมไม่มีอาชีพครับ แล้วพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เลิกกันไปครับ ผมก็ต้องดิ้นรนหา
ตอนนี้มีงานอะไรทำบ้างป่ะหรืออะไร
ผมก็หาประกวดเต้นเลยอย่างเงี้ย
แต่เป็นคนเต้นเก่ง
เต้นเก่ง
จริงๆเป็นคนเต้นเก่ง อยากบอกให้นะ เอาดีทางด้านนั้นน่ะจริงๆแต่มันร้องอะสิลำบากจัง
คุณต้องเข้าใจว่า รายการ The Star 7เนี่ยนะฮะมันเป็นแกนของมันเนี่ยมันอยู่ที่การร้องเราไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาคุณสบายดีเนี่ยคุณจะเป็นยังไงคุณอาจจะเป็นนักร้องที่ดีก็ได้นะแต่เวลาของคุณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่พร้อมด้วยสภาพร่างกาย ครับเป็นกำลังใจให้นะครับแต่คุณ ไม่ผ่านนะครับเสียใจด้วยไม่ได้ไปต่อเชิญครับ